คุณผู้ชมคะส่วนเหตุการณ์นี้ต้องเล่าให้ฟังค่ะแล้วก็ต้องตั้งชื่อเหตุการณ์ว่าโยมจะไม่ทนมีชายแต่งกายคล้ายพระสงฆ์มายืนรับบิณฑบาตแต่ว่าไม่ไม่ให้พรนะคะ
อืม ครับ อืม
ร้องเพลงแทนโยมเขาเห็นทนไม่ไหวคว้าไม้หน้าสามพร้อมจะหวดฝั่งพระเองก็สู้กลับเหมือนกันค่ะไปชมคลิปกันค่ะ
กูทีนะพูดถึงแบงค์พันนะพวกมึงหมดแต่กูมีจะกี่ปีกูก็ไม่ตายมึงมาตีอกกูที
โอ้
ที่คุณผู้ชมเห็นเนี่ยค่ะเนี่ยคุณแบงค์
เอาอย่างนี้เลยเหรอ
แบบนี้เลยสู้มาสู้กลับไม่โกงนะคะเป็นภาพจากผู้ใช้ TikTok ชื่อว่าตัวสุรศักดิ์ถ้าเกิดอ่านผิดขออภัยค่ะเพราะว่าชื่อเป็นภาษาอังกฤษนะคะเขาก็โพสต์คลิปนี้แล้วก็เขียนแคปชั่นบอกว่าสบงไม่เกี่ยวอาตมาใส่เดี่ยวได้หมด
โอ้โห
จากภาพเนี่ยเราก็จะเห็นว่ามีพระรูปหนึ่งชายแต่งกายคล้ายพระแบบนี้ดีกว่าเนี่ยค่ะขวามือวิ่งปรีเข้ามาจะไปสู้กับโยมที่เขาถือไม้หน้าสามจะง้างใส่แบบนี้ค่ะ
ครับ โอ้โห เนี่ยในมือนี่ถืออะไร
ถือบาตร
ถือบาตรเหรอ
พร้อมสู้ พร้อมสู้เลยนะคะคือมีข้อมูลบอกว่าชายคนที่เป็นโยมเนี่ยเขารู้สึกว่าโกรธ
ครับ
ที่พระรูปนี้มายืนบิณฑบาตกับพระจริง
อืม
แล้วพอมายืนบิณฑบาตก็ไม่ได้มีการให้พรหรือว่าให้ศีลอะไรกลับร้องเพลงก็เลยโกรธนะคะจนเป็นเหตุการณ์ที่ไปคว้าไม้หน้าสามจะมาง้างตีกันแบบนี้ชาวบ้านเขาก็ต้องเข้ามาวิ่งหยุดเหตุการณ์กันต้องห้ามไม่ให้ตีกันเกิดขึ้นนะคะคุณผู้ชมทีนี้เจ้าของคลิปเขาก็อธิบายเพิ่มเติมนะคะบอกว่าคลิปนี้ถ่ายได้ที่บขสเก่าระยองพอดีคนที่แต่งกายคล้ายพระในคลิปเนี่ยสติไม่ค่อยดีแล้วเขาก็ไปยืนบิณฑบาตกับพระจริงแล้วก็ไปยืนร้องเพลงโยมที่ใส่บาตรอยู่เห็นเข้าเกิดอาการโมโหไม่พอใจเปิดโหมดไม้หน้าสามจะพาดจะฟาดพระแบบนี้ค่ะ
เอ้า อืม ครับโอ้โหคือต่างฝ่ายต่างเนี่ยวิ่งเข้าหากันแบบเนี้ยพระก็วิ่งมาเนี่ยฆราวาสก็วิ่งมาแต่ชาวบ้านเขาต้องดึงตัวนะ
อืม ต้องยื้อไว้ไม่ให้
ห้าม ยื้อเอาไว้
สู้กันแบบนี้นะคะ
ครับโอ้โห
เป็นเหตุการณ์รุนแรงที่เกิดขึ้นนะบนท้องถนนนะแต่ว่าไม่รู้ว่าจบยังไงเหมือนกันนะ
แต่ถ้าสติไม่ดีจริงๆเนี่ยไปเอาสบงไปเอาจีวรมาจากไหน
หลายคนก็ตั้งคำถาม
เอาเอาบาตรมาจากไหนนะฮะแล้วเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องทำอะไรอยู่นะฮะ
อืม นะคะคุณผู้ชมเนี่ยก็มีคอมเมนต์กันเข้ามาไทยแลนด์วันนี้จีวรบิน
เออ โอ้คุณผู้ชม
อืม
นี่ทำเอาชาวบ้านเขาก็กลัวนะกลัวเดี๋ยวจะโดนลูกหลงไปด้วย
ค่ะ